สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาส่องหุ้น EGCO นะครับ หรือบริษัทผลิตไฟฟ้า จำกัดมหาชน ก็หุ้นตัวนี้มีผู้ติดตามท่านหนึ่งขอมานะครับ ก็จัดให้นะ ข้อมูลณวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองห้าหกห้า นะครับ EGCO มีราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า EGCO อยู่ในหมวด อยู่ในกลุ่มทรัพยากร อยู่ในหมวดพลังงานและสาธารณูปโภค อยู่ในเซ็ตห้าสิบ เซ็ตร้อย เซ็ต ซี แอล เอ็ม วี เซ็ต เอช ดี เซ็ต ที เอช เอช ไอ ซี จี อาร์ ห้าดาว พี อี ตอนนี้อยู่ที่ สิบหกจุดแปดเก้า พี บี วี ศูนย์จุดเจ็ดสาม Market Cap เก้าหมื่น กว่าล้านนะครับ ก่อตั้งบริษัทเมื่อปี สองห้าสามห้า จดทะเบียนตลาดหลักทรัพย์ ปี สามแปด ราคา ไอ พี โอ อยู่ที่ ยี่สิบสอง บาทนะครับ พาสิบ ตอนนี้ยังไม่มีการแตกพานะ ลักษณะการประกอบธุรกิจ ก็หลายๆคนก็น่าจะทราบกันดีอยู่นะครับ ว่าเป็นเกี่ยวกับผลิตไฟฟ้านะ ชื่อบริษัทก็บอกอยู่แล้วนะครับ ว่าเป็นบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัด ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโฮลดิ้งนะครับ จะถือหุ้นในบริษัทที่ผลิตไฟฟ้าต่างๆนะครับ รายย่อยถืออยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่างด้าวถือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผู้ถือหุ้นใหญ่การไฟฟ้าแห่งประเทศไทยนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เทปเดีย เจเนเรติ้ง ถืออยู่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ไทย เอ็น วี ดี อาร์ แปดเปอร์เซ็นต์ สหกรณ์ออมทรัพย์การไฟฟ้า สี่เปอร์เซ็นต์ ประกันสังคม สี่เปอร์เซ็นต์ ไล่เรียงกันไป ประธานกรรมการคุณกุลิศสมบัติสิริ รองประธานนายเทพรัตน์ ก็ตามรายชื่อนี้เลยนะครับ Price Performance ห้า ปีก็ในช่วงปี หกหนึ่ง ถึง หกสาม ก็ outperform นะครับ ก็หลัง หกสาม เป็นต้นมาก็ยัง underperform อยู่ ลักษณะการประกอบธุรกิจและโครงสร้างรายได้ ก็ EGCO ก็ผลิตไฟฟ้านะ ก็มีโรงไฟฟ้า รายได้จากโรง การผลิตไฟฟ้าเนี่ย power generate เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่ร้อย รายได้ไตรมาสนี้นะครับ เป็นจากผลิตไฟฟ้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากธุรกิจอื่น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็แบ่งเป็นสัดส่วนต่างๆนะครับ มีอยู่โรงไฟฟ้าอยู่ สามสิบเอ็ด โรงนะ แล้วก็มีก่อสร้างอยู่ สี่ โรง กำลังการผลิตทั้งหมดก็ หกพันเจ็ดสิบเอ็ด เมกะวัตต์นะครับ ก็จะมีเชื้อเพลิงถ่านหิน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แก๊ส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พลังงานหมุนเวียน ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ก็จะเป็นรายได้ จากโรงไฟฟ้าในไทยกับต่างประเทศก็ครึ่งๆเลยนะ ในไทยเนี่ย สามพัน สิบเจ็ด เมกะวัตต์ คิว สอง นะครับ ต่างประเทศก็ สามพันห้าสิบสี่ เมกะวัตต์ อันนี้ก็จะเป็นโรงไฟฟ้าต่างๆในไทยนะครับ แล้วก็ในลาว ไต้หวัน เกาหลี ฟิลิปปินส์ อันนี้เป็นโครงการต่างๆที่ เกิดขึ้นในไตรมาสสอง แล้วก็จะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม แล้วก็ในอนาคตนะ ก็มีโรง น้ำเทินหนึ่งนะครับ ก็ ซี โอ ดี คิว สาม นะ กำลังการผลิต หกร้อยห้าสิบ เมกะวัตต์ แล้วก็มี เอเปก ในสหรัฐอเมริกา ซี โอ ดี คิว สี่ สองพันยี่สิบสอง มียุนหลิน กังหันลมก็เริ่ม ซี โอ ดี ไปบ้างแล้วนะครับ จะเสร็จสิ้นก็ใน คิว สี่ สองพันยี่สิบสาม หกร้อยสี่สิบ เมกะวัตต์ แล้วก็มีโรงไฟฟ้า Cogeneration นะครับ ที่กำลัง จะ ซี โอ ดี ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะ เจ็ดสิบห้า เมกะวัตต์ ก็รายได้ ในไตรมาสสองของกลุ่ม EGCO ไตรมาสสองมีรายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยสิบเจ็ด ล้านนะ เพิ่มขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ Q on Q สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ Year on Year นะครับ ส่วนรอบ หก เดือนปี หกห้า ก็ สองหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบเก้า ล้าน ปี หกสี่ แค่ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านนะ เพิ่มขึ้น ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ส่วนกำไรเนี่ย กำไรสุทธินะครับ ของบริษัท คิว สอง เนี่ยขาดทุน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ล้าน ไอ้ที่ขาดทุนเนี่ยเป็นการขาดทุนทางบัญชีนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะ ไม่ได้ขาดทุนกระแสเงินสดนะครับ เหมือนจะขาดทุนเยอะจากไตรมาสหนึ่ง แต่ต้องดูให้ดีนะ EGCO เนี่ยบางที เราดูแค่ตัวเลขผิวเผินอาจจะตกใจขายหุ้นออกไปได้นะครับ สรุปครึ่งปี หกห้า ก็กำไร สามพันสามร้อยสามสิบเก้า ล้านนะ บวก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year เลยนะ มีกำไรต่อหุ้น หก ครึ่งปีเนี่ย หกจุดสามสี่ เพิ่มขึ้น ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย เขาบอกว่าให้ดูที่กำไรจากการ ทำธุรกิจจริงๆนะครับ ก็คือ operating profit มันจะเป็นกำไรจริงๆที่เป็นกระแสเงินสด ส่วนพวกกำไรที่ที่เห็นว่าติดลบ เจ็ดร้อย กว่าล้าน มันเป็นกำไรทาง ทางตัวเลขทางบัญชีนะ เดี๋ยวจะให้มีคลิปของผู้บริหารพูดไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น ก็พูดแล้วนะครับว่าเป็นสัดส่วนรายได้ของทั้งในต่างประเทศและนอกประเทศต่างๆ ก็กำไรจากการดำเนินงานเนี่ยก็เพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้เป็นรายได้จากการดำเนินงานนะ อ่านี่ที่เขาอธิบายว่าที่มันติดลบเนี่ยก็เป็นการบันทึกทางบัญชีนะครับ มีการ รายได้จริงๆเนี่ยกำไรจากการดำเนินงาน สามพันสองร้อยสิบเก้า ล้านเนี่ยมันมันหัก หัก mark to market มูลค่าปัจจุบันของเครื่องมือทางการเงินไป หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง ล้าน แล้วก็มี defer tax บวก สองร้อยแปดสิบเอ็ด ล้าน แล้วก็ขาดทุน unrealized effect ก็คือขาดทุน ที่ยังไม่เกิดขึ้นจริงนะ มันเป็นแค่แค่ตัวเลข unrealized สามพันสามร้อย กว่าล้าน แล้วก็มีมาตรฐานทางบัญชีตามสัญญาเช่าบวก เจ็ดร้อย กว่าล้าน รวมแล้วมันจึงขาดทุนดูดูเป็นเลขขาดทุน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ล้านนะครับ อันนี้คำอธิบาย ของไตรมาสสองนะครับ เขาบอกว่ามีกำไรจากการดำเนินงาน หก เดือนอยู่ที่ เจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้าน ปรับตัวเพิ่มขึ้นร้อยละห้าสิบสาม สาเหตุมาจากพาจู อี เอส มีรายได้ค่าขายไฟฟ้าเพิ่มขึ้น บฟขและ เอ็กซ์ พี ซี แอล มีปริมาณการขายไฟฟ้าเพิ่มขึ้น อีกทั้ง เอ็ม เอ็ม อี มียอดการส่งออกถ่านหินและราคาขายถ่านหินเพิ่มขึ้น ก็คือจากการดำเนินงานเนี่ยทุกอย่างรายได้เพิ่มขึ้นดูดีหมดเลยนะครับ แล้วก็ประกอบกับการเข้าซื้อหุ้นใน เอ พี อี ซี เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ แล้วก็ส่วนไตรมาสสองเนี่ย เฉพาะไตรมาสสองมีกำไรจากการดำเนินงาน สามพันสองร้อยสิบเก้า ล้านบาท โดยปรับตัวเพิ่มขึ้นร้อยละสิบเจ็ด นะครับ อันเนี้ยเขาบอกในเหตุที่ไตรมาสสองมีขาดทุน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ล้านเนี่ย ปรับตัวลดลงร้อยละสิบเก้า เมื่อเทียบกับไตรมาสหนึ่ง เขาบอกว่า เป็นผลกระทบ หลักจากการอ่อนค่าของค่าเงินบาทนะครับ กลุ่ม EGCO จึงรับรู้ผลขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นจริง ก็คือรับรู้ที่ยังไม่เกิดขึ้นจริง เป็นผลมาจากการแปลงมูลค่าหนี้ ก็คือเกิดจากการแปลงมูลค่าหนี้นะครับ ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับรายได้ สกุลเงินต่างประเทศเป็นสกุลเงินบาท และก็รับรู้ผลขาดทุนที่ยังไม่เกิดขึ้นจริง อันนี้ลองมาดู บทสัมภาษณ์เกี่ยวกับ กรณีที่ตัวเลขมันในกำไรสุทธิขาดทุนนะ ก็ลองฟังดูนะครับ
ผมขออธิบายตรงนี้นิดนึงนะครับเดี๋ยวเกิดนักลงทุนนะครับที่ผ่านมานะครับเวลาดูงบกำไรขาดทุนงบของ EGCO นะครับในแต่ละไตรมาสนะครับเพื่อให้ไม่เกิดความเสียโอกาสนะครับเรายังคงมีประเด็นเรื่องของ กำไรจากการดำเนินงานกับ net profit เนี่ยที่เป็น bottom line นะครับ operation profit กับ net profit ตรงนี้เนี่ย เรียนนักลงทุนอย่างนี้นะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราได้สังเกตเห็นว่าเวลา EGCO เราปิดงบการเงินไปเนี่ยในช่วงที่มีค่า เอฟ เอ็กซ์ นะครับที่เงินบาทอ่อนๆเนี่ย ผลประกอบการที่เป็น net profit เราอ่ะมันจะดูเหมือนจะติดลบไม่ได้ดูเหมือนติดลบเป็นตัวเลขที่ติดลบนะครับนักลงทุนหลายๆท่านก็อาจจะ ตกใจแล้วมีการขายออกมาอันนี้อาจจะต้องระมัดระวังนิดหน่อยนะครับเนื่องจากว่าผมขอใช้เวลาตรงนี้อธิบายสั้นๆนะครับว่า กำไร net profit เนี่ยที่มันมีการคำนวณ เอฟ เอ็กซ์ นะครับหรืออัตราแลกเปลี่ยน ซึ่งจะเป็นการขาดทุนอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยมันเป็น unrealized นะครับมันมันไม่ใช่ชีวิตจริงๆนะครับ ยังไงก็ตามในเวลาดูงบการเงินของ EGCO เนี่ยขอให้มาดู เรื่องของกำไรจากการดำเนินงานเนี่ยจะเป็นของจริงนะครับ
โอเค ต่อไป ดูงบการเงินนะครับ งบการเงินเนี่ยสินทรัพย์ ก็เพิ่มขึ้นนะครับ ต่อเนื่องเลย หนี้สิน หนี้สินก็เพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนของผู้ถือหุ้นก็ ก็เพิ่มขึ้นนะ ก็ดูเท่าที่ดูเนี่ย ส่วนของผู้ถือหุ้นก็หนี้มากกว่าส่วนของผู้ถือหุ้น อยู่นิดนึงนะครับ ประมาณหมื่นกว่าล้าน รายได้ ปีหกหนึ่งเนี่ย สามหมื่นแปด หกสอง สี่หมื่นหนึ่ง หกสาม สามหมื่นเจ็ด หกสี่ สามหมื่นแปด หกห้าเนี่ยเหมือนจะ ห้าหมื่นกว่าเลยนะ ถ้าคูณสองเนี่ย ห้าหมื่นกว่าล้านเลยนะครับ ก็ถือว่าปีหกห้าเนี่ยเติบโตขึ้นเยอะเลย กำไรสุทธิ ปีหกหนึ่ง สองหมื่นหนึ่ง หกสอง หมื่นสาม หกสี่ แปดพัน หกห้า สี่พัน หกหก ก็ประมาณ หกพัน กว่า กำไรสุทธิลดลงเนี่ยก็ไม่ทราบว่าเกิดจากอะไรนะ อาจจะ อันนี้เดานะครับ อาจจะมี adder ที่หมดไปหรือว่า เรื่องอัตราแลกเปลี่ยนเรื่องต้นทุนพลังงาน อันนี้ผมก็ไม่ได้ติดตามมาแต่ต้นนะครับ เท่าที่ดูตัวเลขนั่นก็มีการลดลงต่อเนื่องเลยนะ แต่เหมือนปีหกห้าเหมือนกับจะเพิ่มขึ้นขึ้นมานะครับ ส่วนกำไรต่อหุ้นปีหกหนึ่ง สี่สิบ หกสอง ยี่สิบสี่ หกสาม สิบหก ปีหกสี่เหลือ เจ็ดจุดแปด ปีหกห้าเนี่ยประมาณ สิบสอง อาร์ โอ อี หกหนึ่ง สิบสอง หกสาม หกสอง เจ็ดจุดสาม หกสาม หก หกสี่ ห้าจุดเจ็ด ก็เหมือนจะลดลงตลอดเลยนะครับ แล้วก็แต่ว่า ปีหก หกห้าเนี่ยก็เริ่มจะพลิกกลับขึ้นมานะ ราคาก็ลดลงต่อเนื่องด้วยนะ ก็ใครที่ติดตามอาจจะรู้สาเหตุนะครับ เงินสด มีเงินสดอยู่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่าล้าน ก็เพิ่มขึ้นจากปีหกสี่ประมาณ สองพัน ล้านนะครับ ลูกหนี้การค้าก็ เก้าพันเจ็ดร้อย ล้าน เพิ่มขึ้นประมาณ พัน ล้านจากปีหกสี่ ส่วน เงินเกินเบิกเกินบัญชีและเงินยืมมีแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านเองนะครับ หนี้สินระยะยาว แปดพันยี่สิบหก ล้าน รวมหนี้สิน หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน ล้าน ทุนจดทะเบียน ห้าหมื่นห้าพันสามร้อย ล้าน ก็ยังไม่มีการเพิ่มทุนนะ กำไรสะสม หนึ่งแสนสี่พัน ล้าน ก็เพิ่มขึ้นจากปีหกสี่ประมาณ หนึ่งพัน ล้าน กำไรสะสมก็เพิ่มขึ้นตลอดนะครับ ส่วนของผู้ถือหุ้นก็ ก็เพิ่มขึ้น ตลอด อันนี้เป็นเท่าที่ดูในรายละเอียดหนี้สินนะ ก็มี หนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยก็ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ล้าน ก็ถือว่าน้อยกว่าส่วนของผู้ถือหุ้นนะ แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ล้าน กำไรสะสมมี แสนสี่พัน ล้าน ก็ ใกล้ๆเคียงกับกำไรสะสมเลย อันนี้ เป็นการที่ EGCO ก็มีผลประกอบการที่ดีนะครับ ที่เขาได้พูดไว้นะครับ แล้วก็มีหนี้สินแบ่งตาม ในเดือน สามสิบ เดือนจูนปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยก็มีหนี้สินเป็นเงินบาท ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ เงินออสเตรเลีย สามเปอร์เซ็นต์ ยูโร สิบสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่ก็เป็น ยู เอส ดี นะครับ เป็นเงินดอลลาร์เนี่ยซะ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลย ลูกหนี้การค้าก็มีผลขาดทุนด้านเครดิตที่คาดว่าจะเกิดขึ้นประมาณ สอง ล้านนะ ก็ไม่น่ากังวล ส่วนรายได้ก็ ก็พูดไปแล้วนะครับ กำไรก็พูดไปแล้ว อ่า มาดูเงินกระแสเงินสด จากการดำเนินงาน ห้าพัน กว่าล้าน ก็ปี หกสี่ สี่พัน กว่าล้านก็ใกล้เคียงนะครับ ใกล้เคียงเดิม เงินลงทุนติดลบ สองพัน กว่าล้าน เงินสดจากการจัดหาเงินติดลบ หนึ่งพันสามร้อย กว่าล้าน เงินลงทุนก็มีการจ่ายซื้อเงินลงทุนในบริษัทย่อย บริษัทร่วมและก็การร่วมค้าก็ลงทุนไป เก้าพัน ล้าน เงินสดจ่ายจากเงินให้กู้ยืม จ่ายจากเงินให้กู้ยืมไป สามพัน กว่าล้าน เงินสดรับจากเงินให้กู้ยืมมีแค่ ศูนย์จุดสี่ห้า เงินสดจากการซื้อสินทรัพย์ถาวรไป ห้าร้อย ห้าร้อย กว่าล้านนะครับ ทั้งอาคารอุปกรณ์สินทรัพย์ไม่มีตัวตน แล้วก็มีเงินปันผลรับ สองพันห้าร้อย ล้าน โอเค ส่วนเงินสดจากการจัดหาเงินก็เงินสดรับจากการกู้ยืมไปหมื่น มีการกู้ประมาณ หมื่นเก้าพัน กว่าล้าน จ่ายชำระเงินกู้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านนะครับ จ่ายชำระตราสารหนี้อีก สี่พัน กว่าล้าน จ่ายปันผล หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าล้าน จ่ายดอกเบี้ยไป สองพัน กว่าล้าน อาร์ โอ อี ก็พูดไปแล้วนะครับ ก็ว่าก็ ค่อนข้างลดลงนะ ลดลงต่อเนื่องเลย ส่วนอัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นก็ประมาณ หนึ่ง เท่านะ ก็ถือว่ายังแข็งแกร่งนะครับ อัตรากำไรขั้นต้นก็ค่อนข้างดีนะครับ ก็ทรงๆนะครับ แต่ แต่ปี หกห้า จะลดลงค่อนข้างเยอะหน่อย แต่ยังไม่เต็มปี กำไรสุทธิก็ เท่ากับปี หกสี่ เลย ประมาณ สิบสอง กว่าก็ถือว่ายังอยู่ในระดับสูงนะครับ วิเคราะห์ตามแบบคัดกรองหุ้นจากศาสตร์แห่งบัฟเฟตต์ เป็นบริษัทที่ขายสินค้าหรือบริการที่เป็นแบรนด์ดังน่าจะได้เปรียบทางการแข่งขันที่ยั่งยืนหรือขายสินค้าหรือบริการที่แข่งกันด้วยราคา ยั่งยืนแน่นอนนะครับโรงไฟฟ้านะครับ ก็แข็งแกร่ง แต่ว่า คู่แข่งเข้ามายากหน่อยนะครับ พอคนต้องใช้ไฟฟ้าตลอดนะ ถือว่ายั่งยืน คุณเข้าใจกลไกการทำงานของสินค้าและบริการของธุรกิจหรือไม่ กลไกก็ไฟฟ้าทุกคนก็น่าจะใช้อยู่ น่าจะเข้าใจได้ไม่ยากนะครับ บริษัทมีรายได้และกำไรแข็งแกร่งมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นหรือไม่ รายได้ของ EGCO เนี่ยเติบโตขึ้นตลอดนะ ตั้งแต่ปี ห้าแปด ห้าเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง เนี่ย ก็เริ่มมาย่อปี หกสาม หกสี่ อาจจะช่วงโควิด แล้วก็ต้นทุนน้ำมันแพงนะครับ ต้นทุนพลังงานถ่านหินก๊าซ แต่ว่ากำไรเนี่ย กำไรก็เหมือนจะขึ้นไปด้วย แต่ว่าพอ ถึงจังหวะที่ ที่รายได้ตกนิดนึง แต่กำไรตกมามากเหมือนกันนะ ค่อนข้างเป็นตกรูป V shape คว่ำเลยนะครับ บริษัทจัดสรรเงินทุนไปใช้ในธุรกิจที่เชี่ยวชาญเท่านั้นหรือไม่ แน่นอนเขาลงทุนเฉพาะ ธุรกิจเกี่ยวกับโรงไฟฟ้านะครับ บริษัทมีการซื้อหุ้นคืนหรือมีการเพิ่มทุนหรือไม่ก็ สาม ปีล่าสุดไม่มีการเพิ่มทุนนะครับ แล้วก็ไม่มีการซื้อหุ้นคืน ไม่มีการออกหลักทรัพย์วาร์เรนต์อะไรต่างๆ บริษัทนำกำไรสะสมไปลงทุนทำให้กำไรต่อหุ้นเพิ่มขึ้น และมูลค่าผู้ถือหุ้นเพิ่มขึ้นตามหรือไม่ ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ย เติบโตตลอดนะครับ New High New High ต่อเนื่องเลย มีย่อบ้างเล็กน้อย แต่กำไรต่อหุ้นของ EGCO เนี่ยก็ เหมือนจะขึ้นไปสูงสุด สี่สิบ บาทต่อหุ้นแล้วก็ดิ่งลงมานะครับ ต่ำกว่า สิบ บาทในปี หกสี่ อาร์ โอ อี ก็เป็นรูป V คว่ำเหมือนกันนะครับ บริษัทปรับราคาสินค้าได้อย่างอิสระตามเงินเฟ้อหรือไม่ อันนี้ก็ ปรับไม่ได้นะ รัฐบาลควบคุม บริษัทต้องใช้เงินทุน ก้อนใหญ่เพื่อปรับปรุงโรงงานหรือเครื่องจักรเรื่อยๆหรือไม่ก็น่าจะต้องใช้นะครับ เพราะโรงไฟฟ้าต้องมีการซ่อมบำรุงอยู่แล้วนะครับ กำไรสุทธิใช้หนี้หมดภายในกี่ปี หนี้มีภาระดอกเบี้ยประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ล้าน ถ้ากำไรปี หกห้า หก หกพัน ล้านก็ สิบเก้า ปีใช้หนี้หมด ส่วน อันนี้เป็น ดี อี ratio นะครับ เขาบอกว่าประมาณ หนึ่งจุดแปด เท่านะ เงินปันผลจ่ายสม่ำเสมอและมีเพิ่มขึ้นหรือลดลงหรือไม่ ก็จ่ายสม่ำเสมอนะ แต่เหมือนจะ จะจ่ายไม่ไม่ค่อยไม่ไม่เพิ่มนะครับ ก็เหมือนจะทรงๆตัวนะครับ ก็ถ้าซื้อราคานี้ปันผลประมาณ สามจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ เกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะ อัตราผลตอบแทนเงินปันผล ต้องพึ่งพาลูกค้ารายเดียวหรือไม่ ไม่ต้องนะครับ ก็ขายไฟฟ้าให้กับประชาชนอยู่แล้ว ความเสี่ยง ความเสี่ยงมีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกความเสี่ยงจากขาดแคลนเชื้อเพลิงนะครับ ถ้าเชื้อเพลิงขาดก็จะหยุดชะงักได้นะ เพราะว่าเป็นแก๊สถึง ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ่านหินอีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ความเสี่ยงจากการผันผวนอัตราแลกเปลี่ยน เขาก็พยายามที่จะจัดเงินกู้ให้เป็นสกุลเดียวกับรายได้ที่จะได้รับหรือสัดส่วนที่ใกล้เคียงกันนะ ต่อไปความเสี่ยงจากความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนจะทำ เขาได้จัดทำหลักเกณฑ์การทำรายการป้องกันความเสี่ยงไว้แล้วนะครับ จากการผันผวนของอัตราดอกเบี้ยนะ โดยการเปลี่ยนอัตราดอกเบี้ยลอยตัวให้เป็นดอกเบี้ยคงที่ อีกอย่างก็ราคาพลังงานนั่นแหละนะครับ หุ้นตัวนี้ ต่อไปวิเคราะห์ตามหลัก Five Force Model นะครับ คู่แข่งรายใหม่ คู่แข่งรายใหม่เข้ามาง่ายแค่ไหนนะครับ ก็ ยากอยู่นะ ธุรกิจผลิตไฟฟ้านะครับ ก็ไม่ได้เข้ามาง่ายเหมือนกัน สินค้าทดแทนจะมีสินค้าอะไรที่มาแทนไฟฟ้าไหมก็ ตอนนี้ก็ยังคิดไม่ออกนะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรมาแทนไฟฟ้าได้นะครับ ลูกค้า มีอำนาจในการต่อรองแค่ไหนก็ ลูกค้าส่วนใหญ่ก็ก็ขายให้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิต แล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นรัฐบาลต่างๆ ก็อาจจะมีอำนาจต่อรองบ้างนะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็การจัดหาวัตถุดิบ ผู้จัดหาวัตถุดิบของเราสามารถขึ้นราคาสินค้าได้ง่ายแค่ไหน พวกน้ำมันก๊าซอะไรอย่างนี้เหรอต้นทุน ก็ เป็นไปตามกลไกราคาตลาดนะ เราก็ไม่มีอำนาจต่อรองกับผู้จัดหาวัตถุดิบนะครับ การแข่งขันคู่แข่งมีเยอะไหมและแข่งคู่แข่งแต่ละคนเข้มแข็งแค่ไหนก็ ผู้เล่นเกี่ยวกับโรงไฟฟ้าก็เยอะอยู่นะ หลายหลายหลายโรงหลายโรงเหมือนกันในไทย แต่ว่าก็ไม่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้แข่งขันเรื่องราคากันนะครับ เพราะว่าไฟฟ้าก็ยังขาดแคลนอยู่นะ คู่แข่งหลายรายก็มีความเข้มแข็งเหมือนกันนะครับ แล้วส่วนใหญ่ก็จะ เอาผมว่าไฟฟ้าเขาโรงไฟฟ้าก็ก็ไม่ได้แข่งกันมากนะ เพราะว่า ธุรกิจการผลิตไฟฟ้าเนี่ยมันยังขาดยังขาดแคลนอยู่นะครับ วิเคราะห์ราคาอันนี้เป็นราคาปิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม หกห้า นะ หุ้นตัวนี้อันนี้เป็นกราฟมันนะครับ ไอ พี โอ ยี่สิบสอง บาทนะครับ พาสิบ ตอนนี้ยังไม่มีการแตกพานะครับ ขึ้นไปทำจุดสูงสุดเนี่ยเกือบ สี่ร้อย นะ ยี่สิบ เด้งนะหุ้นตัวนี้ หุ้น ยี่สิบ เด้งเลยนะครับ ตอนนี้เหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าบาท ก็ยังถือว่าประมาณ เกือบ เจ็ดแปด เด้งแล้วนะครับ แม้ว่ามันจะย่อลงมาเยอะก็ตาม อันนี้มาดูกราฟรายสัปดาห์นะครับ ก็ในช่วงโควิด ลงมาทำ นิวจุดต่ำสุดประมาณร้อย ร้อยเจ็ดสิบนะ ร้อยหกสิบกว่าร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ขึ้นไปแล้วก็ย่อลงมาอีกแล้วก็ไต่ไต่ไต่ทำ sideway มา อาร์ เอส ไอ ก็ oversold ครั้งแรก ครั้งที่สอง ตอนนี้ก็ ราคาเหมือนจะลงมาทำ ใกล้ๆกับจุดต่ำสุด เหมือนจะราคาเดียวกันเลยนะครับกับจุดต่ำสุดช่วงโควิดแล้วก็แต่ว่า อาร์ เอส ไอ ไม่ลงแล้วนะ ในทางเทคนิคเนี่ยมีสัญญาณกลับตัวนะครับตรงแนวรับ ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกว่าเนี่ยถือว่าเป็นแนวรับที่แข็งแกร่งนะลงมาหนึ่ง สอง สาม สี่รอบแล้วเนี่ยยังยังไม่ทะลุ และมีเด้งกลับก็มีลุ้นว่าจะกลับตัวนะครับ ส่วนในนี้เป็น ยู เอส Government Bond Yield สิบ ปีนะหุ้นของ EGCO เนี่ยก็มีลักษณะเหมือนหุ้นปันผลนะครับเป็นหุ้น Defensive ถ้าดอกเบี้ยขาขึ้นก็อาจจะได้รับผลกระทบตอนนี้ดอกเบี้ยก็ ขึ้นไปทำจุดสูงสุดประมาณสี่กว่าตอนนี้ย่อลงมา สามจุดเก้า กว่าแล้ว Overbought แล้วนะครับ พี อี ของ EGCO เฉลี่ยสิบปีอยู่ที่ สิบสามจุดห้าสาม เท่านะ ต่ำสุดนี่ประมาณห้าเลยนะสูงสุดยี่สิบสี่ ตอนนี้ก็ สูงกว่าค่าเฉลี่ยนะครับ ส่วน พี บี วี ของ EGCO เฉลี่ยสิบปีอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสาม เท่านะสูงสุดก็ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดเจ็ด ต่ำสุด ศูนย์จุดเจ็ด ตอนนี้ พี บี วี ต่ำมากนะครับ พี อี ของ EGCO เนี่ย สิบหกจุดสองห้า ก็สูงกว่า กลุ่มอุตสาหกรรมเดียวกันแต่ก็ยังต่ำกว่าตลาดนิดนึงส่วน พี บี วี ศูนย์จุดเจ็ด โหนี่ต่ำมากเลยต่ำกว่า ทั้งกลุ่มอุตสาหกรรมทั้งตลาดเลยนะครับ เขาให้ นักวิเคราะห์ให้ค่าเฉลี่ยของกำไรต่อหุ้นปีหกห้าอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดศูนย์เจ็ด นะ ให้ราคาเป้าหมาย สองร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ ส่วนปีหกหก ให้กำไรต่อหุ้น ยี่สิบสามจุดสามห้า ลองคำนวณอัตราผลตอบแทน กำไรต่อหุ้นที่ ยี่สิบสองจุดศูนย์เจ็ด ราคาปัจจุบัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ ผลตอบแทนได้ที่ สิบสองจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ถือว่าผลตอบแทนค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าเทียบกับพันธบัตร bond yield ก็ ถือว่าผลตอบแทนชนะ bond yield เยอะเลย ประเมินมูลค่าหาก พี อี สิบถึงสิบสาม สิบ ก็เป็น พี อี ที่หุ้นปันผลนะ ส่วน สิบสาม ก็ลองเป็นค่าเฉลี่ยนะครับ สิบ สิบ ปีที่คำนวณเบื้องต้นก็จะได้ ราคาพื้นฐาน สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยแปดสิบหก บาท ก็ถ้าคิดถูก ถ้าผมคำนวณไม่ผิดก็น่าจะ under value อยู่นะหุ้นตัวนี้ ความเห็นนักวิเคราะห์ นักวิเคราะห์จาก เค จี ไอ บอกว่า แนะนำซื้อประเด็นสำคัญที่ได้จากการไป site visit ทำให้เรามั่นใจมากขึ้นกับกลยุทธ์ของบริษัทในเกาหลีใต้ ยังมีโอกาสที่จะเติบโตได้อีก และมองว่าหุ้นที่ลดลงมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากจุดสูงสุด year to date ในช่วง สอง เดือนที่ผ่านมาสะท้อนสหสัมพันธ์เชิงลบอย่างเข้มข้นกับอัตราผลตอบแทนพันธบัตร อัตราแลกเปลี่ยนและราคา แอล เอ็น จี แต่ไม่กระทบต่อปัจจัยพื้นฐานในระยะยาวมองว่า EGCO เหมาะกับนักลงทุนที่แสวงหาผลตอบแทน Dividend Yield นะครับ ตอนนี้ พี บี วี เพียง ศูนย์จุดหก เท่า และ พี อี เจ็ด เท่า เป็นระดับที่ต่ำกว่าประวัติการณ์ของ EGCO นะครับ เขาวิเคราะห์ไว้เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลา สองพันยี่สิบสอง นะ พี อี เจ็ด เท่านี่เขาน่าจะเอากำไรจากการนั่นมาคำนวณนะ กำไรที่จากการ อ่า operating นะครับ ไม่ใช่กำไรสุทธินะ อ่า มาจากงาน Opportunity Day บ้างเราได้อะไรนะครับ ก็เป็นโครงการต่างๆนะครับ ก็มีใน คิว สอง มี Power Plant ซี โอ ดี น้ำเทินอะไรต่างๆ เอ พี อี ซี อะไรที่ผมก็พูดไว้แล้วล่ะข้างต้น อันนี้เป็นเขาก็แสวงหาโอกาสลงทุนอย่างต่อเนื่องนะ งบลงทุนเนี่ย ทุกปีเขาจะมีงบลงทุนประมาณ สามหมื่น ล้านต่อปีอยู่แล้วนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มให้ได้อีก หนึ่งพัน เมกะวัตต์นะครับ แล้วก็มี New Energy พลังงานใหม่ๆ S-Curve ใหม่นะ แล้วก็มี ส่วนใหญ่จะเป็นภาษาอังกฤษ มีโรงไฟฟ้าต่างๆที่จะเพิ่มกำลังการผลิตขึ้นเรื่อยๆนะ ก็ลองไปฟังดูนะครับ อันนี้มี New S-Curve ก็คือพลังงานไฮโดรเจนนะ Bloom Energy พลังงานไฮโดรเจนเป็น S-Curve ใหม่ก็น่าสนใจ อันนี้เป็น Bloom Energy นะครับ ก็คือมันสามารถลดคาร์บอนได้ สองเปอร์เซ็นต์ เอ้ย ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากโรงไฟฟ้าถ่านหิน ถ้าเทียบกับโรงไฟฟ้าถ่านหิน แล้วก็ลดได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับโรงไฟฟ้า Combined Cycle นะครับ ตอนนี้เขามี มี มีแผนลงทุนในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ห้า เมกะวัตต์นะครับ แล้วก็จะเพิ่มไปถึง ยี่สิบห้า เมกะวัตต์ ในปี สองพันยี่สิบสาม ก็เป็น S-curve ใหม่ที่น่าสนใจนะ ในเรื่องของพลังงานไฮโดรเจน เขาเป็นผู้นำเลยนะของ EGCO เนี่ย คิว แอนด์ เอ นะครับ จากงาน Opportunity Day คำถามแรก ภายในสิ้นปีนี้จะมีการ เอ็ม แอนด์ เอ โรงไฟฟ้าขนาดใหญ่อีกหรือไม่ เขาตอบว่ามีลุ้นนะครับ เพราะว่ากำลังยื่นเสนอราคาอยู่ แต่ไม่สามารถเปิดเผยได้ คำถามที่สอง หยุนหลิน ซี โอ ดี ไปแล้วกี่ต้น โรงไฟฟ้าพลังงานลมหยุนหลินเนี่ย ซี โอ ดี ไปแล้ว เก้า ต้นนะครับ ต้นละ แปด เมกะวัตต์ ก็รวมแล้ว เจ็ดสิบสอง เมกะวัตต์ มีทั้งหมด แปดสิบ ต้น โครงการนี้ก็จะ generate ได้ หกร้อยสี่สิบ เมกะวัตต์ คำถามที่สาม การลงทุน เอ พี อี ซี ใช้เงินลงทุนเท่าไหร่ ก็ประมาณ หมื่นสามพัน กว่าล้านนะครับ แล้วก็จะทยอยลงทุนไปเรื่อยจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด คำถามที่สี่ ครึ่งปีหลัง หกห้า ดีกว่าครึ่งปีแรกไหม ครึ่งปีหลังมีโรงไฟฟ้าเดินเครื่องเพิ่มขึ้น เช่นน้ำเทินหนึ่ง หยุนหลิน ที พี เอ็น คาดว่าจะเริ่มรับรู้รายได้ครึ่งปีหลังน่าจะดูดี เพียงแต่ไตรมาสหนึ่งโรงไฟฟ้าพาจูกำไรดีมาก ก็คือไตรมาสหนึ่งปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย โรงไฟฟ้าพาจูทำกำไรได้ดีนะครับ ก็เลยรายได้มันก็เหมือนจะลดลง ต้องดูว่าไตรมาสสี่พาจูจะทำได้ดีเหมือนเดิมไหม คำถามที่ห้า งบลงทุนปีนี้เท่าไหร่ก็ปีละ สามหมื่น ล้านนะ คำถามที่หก ครึ่งปีหลัง เอฟ เอ็กซ์ loss หรือ เอฟ เอ็กซ์ ก็คือค่ากำไรจากอัตราแลกเปลี่ยน จะขาดทุนกับอัตราแลกเปลี่ยนหรือจะได้กำไรจะ loss หรือ gain เขาบอกว่าไอ้เรื่องของ เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยจะคำนวณเมื่อวันสิ้นงวด ถ้าเงินบาทอ่อนกว่าไตรมาสสองก็จะมี loss เพิ่มขึ้น แต่ถ้าบาทแข็งก็จะกลับมา gain แสดงว่าบาทอ่อนมากก็น่าจะต้อง loss เพิ่มขึ้นนะ ในไตรมาสสาม คำถามที่เจ็ด โรงไฟฟ้าเคซอนหมดสัญญาปี สองพันยี่สิบห้า มีอะไรทดแทนไหม เขาบอกว่ามีแผนลงทุนโรงไฟฟ้า Combined Cycle ซึ่งอยู่ระหว่าง set up โครงการและเตรียมยื่นประมูลเพื่อให้ทันการหมดสัญญา คำถามสุดท้ายนะครับ เรื่องการผลิตไฟฟ้าจากเขื่อนก็ ปีนี้น้ำมากกว่าปีก่อนก็คาดว่าจะผลิตได้มากขึ้นนะครับ สรุปเลยหุ้นตัวนี้เป็นหุ้นแข็งแกร่ง และก็ยังเติบโตอยู่นะ แต่เท่าที่ดูก็มีรายกำไรและรายได้เพิ่มแต่กำไรก็เหมือนจะลดลงเรื่อยๆนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น ก็ก็ต้องดูให้ดีหน่อย ต้องระวังเรื่องถ้ามีโรงไฟฟ้าพลังงานสะอาดต้องระวังเรื่อง adder หมดนะครับ แล้วก็โรงไฟฟ้าที่จะหมดอายุต่างๆ ว่าผลิตจะผลิตได้ทดแทนทันหรือไม่ แล้วก็เป็นหุ้นที่ปันผลดีนะครับ แล้วก็ปันผลสม่ำเสมอ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็นำข้อมูลไปวิเคราะห์ต่อนะครับ กรุณาศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุน เพราะการลงทุนมีความเสี่ยง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ